ตอบแทนข่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ
สวัสดีครับอยู่กับสุริยาพาบรรทุกน้ำสำหรับคลิปนี้เรามากับตู้เอเย่น KMTC มา ที่โรงงานราชบุรีนะครับ จริงๆแล้วมันก็จะต่อจากคลิปก่อนๆนะที่เคยลงไว้ นะครับ ก็เพียงแต่ว่ามันยาวเนาะก็เลยทำเป็นสองคลิปแล้วกันอ่ะคลิปนี้นะจะพามาดูจุดลงของหรือหน้างานลูกค้านะดูเพื่อการศึกษาของน้องๆรุ่นใหม่ๆนะครับ อย่าไปเหยียบรั้วเขานะสุริยาเอ้ย รั้วเขาค่อนข้างแคบนะครับ เราเคยมาแล้วนะครับที่นี่นะครับ มีนะบึกเขาอยู่ด้านในแล้วนะครับ เราต้องวิ่งเข้าไปแล้วก็ไปหาที่กลับรถไว้ เพราะว่าต้องถอยดากไปทางโกดังนะ อ่าคลิปนี้มืดเลยท่านนี้ <coughs> เราก็วิ่งเข้ามานะครับ เดี๋ยว จะลองหามุมไปตั้งกล้องนะครับ ไปตั้งโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้เป็นฟองน้ำนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็มา อัดมาบดมาทำแผ่นทำอะไรก็ไม่ ก็ไม่ทราบรายละเอียดมากนะครับ เราเป็นทีมงานจัดส่งอย่างเดียวนะครับ เราจะไม่ค่อย เข้าไปก้าวก่ายสินค้าลูกค้านะ แต่ถ้ามีเศษที่เขาทิ้งเขาอะไรบางทีเราขอเขาไปล้างรถได้นะครับ นี่ นบึกนะฮะถอยเข้าไปแล้วในโกดังเดี๋ยวเรานะฮะ เราก็เคยถ่ายไปแล้วแหละโกดังเนี้ย <coughs> เดี๋ยวเราจะ หาตรงมุมตั้งกล้องนะครับ ตอนที่ผมถอยได้แต่ตอนเนี้ย ผมจะม้วนเดี๋ยวพี่คิดภาพนิดนึง ม้วนไงดีวะ อ่าขอเป็นถอยไปนู่นดีกว่า เออม้วนไม่ได้ม้วนไม่ได้อย่างอันนี้เดี๋ยวผมจะเดินหน้าไปโน่นนะครับ แล้วผมจะถอยตูดไปนี่นะแล้วก็ทำทำคล้ายๆว่ากลับรถไว้นะแล้วผมจะจอดแอบล้มๆไว้แล้วพออ่าเขาอ่าระบึกเสร็จเรียกให้ลงเดี๋ยวผมจะไปตั้งกล้องให้เพื่อนๆดูตรงตรงประตูโกดังเนาะเดี๋ยวตอนนี้เพื่อนๆดูจาก จากอ่า ภายในรถก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆนะ สำหรับอ่าคอมเมนต์บางคนที่ได้ได้ติติ ติเตียงว่าผมไปเรื่องภาษานะครับ บางคนก็ว่าภาษาชิบหายหมดแล้วนะครับ <laughs> บางว่าผมพิมพ์ผิดนะครับผม ต้องกราบขออภัยนะเพื่อนๆนะ ผมนะจบป หก นะครับจบป หก มานะครับก็ ไอเรื่องโทรศัพท์อะไรเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะเก่งเท่าไหร่หรอก ภาษานี่ เดี๋ยวนะครับถอยก่อนภาษาภาษาไม่ได้เท่าไหร่หรอกครับก็มั่วๆไปนะครับเป็นคนไม่มีความรู้อะไรมากนะจบป หก นะครับ อ่านออกเขียนได้แค่นั้นเองนะครับในการที่จะพิมพ์ ในบางครั้งอ่ะมันก็ผิดพิมพ์ผิดไปบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับติเตียนรับ ชมได้ครับผมรับฟังหมดแหละแต่ตอนนี้ผมถอยรถก่อน เดี๋ยวผมจะ ขอไปแอบฝั่งขวานะมันจะมีร่มนะ อยู่ตรงนี้มันร้อน หรือบางทีก็เอาแค่หัวซุกเข้าไป เอาแค่หัวซุกเข้าไปก็ได้ ไงดีวะ เอาแต่หัวซุกเข้าไปวะ เดี๋ยวลองโยกใหม่อีกรอบนึงเอาแบบว่าแอบขวาหน่อย ไม่ได้ดิ หาแล้วเนี่ย แค่นี้แหละมั้งเดี๋ยวเอาหัวเข้าป่าไปเลยมันถอยไม่ได้แบบนั้นอะ แบบที่คิดไว้อะมันไม่ได้ อ่ะแค่นี้ก็ได้ร่มแล้วนะ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนจะถอยเดี๋ยวไปตั้งกล้อง รอชมด้วยนะเพื่อนๆกับตู้เอเย่น เค เอ็ม ที ซี นะเดี๋ยวจอดไว้แบบนี้เพราะว่าผมเอาหัวเข้าร่มนะครับ เดี๋ยวเขาจะให้ถอยแทนนะบึกตรงนี้นะ ถอยเข้าโกดังตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆนะ ตั้งกล้องได้มุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ถอยประมาณนี้นะครับเข้าโกดัง ฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สุริยาพาบรรทุก ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะได้ภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เจอกันคลิปหน้าสุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับ
ตอบแทนคอยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเด็กบทหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธ